สวัสดีค่ะ พบกับเหล่าซือส้มกับภาษาจีนติดปีก คลิปนี้เหล่าซือส้มจะมาบอก 3 ข้อที่ต้องรู้เกี่ยวกับไวยากรณ์จีน เพื่อนๆอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนก็ได้นะคะ ก่อนที่จะไปฟังกันอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เหล่าซือส้มด้วยนะคะ ข้อแรก คำกริยาจีนไม่ต้องผัน tense แบบภาษาอังกฤษ ง่ายมากๆเลยค่ะทุกคน ลองดูตัวอย่างประโยคนี้นะ我去中国ฉันไปประเทศจีน明天我去中国พรุ่งนี้ฉันไปประเทศจีน去年我去中国ปีที่แล้วฉันไปประเทศจีน เพื่อนๆสังเกตไหมคะคำว่าชื่อที่แปลว่าไป ไม่ว่าจะไปประเทศจีนตอนไหน ปัจจุบัน อนาคต หรือว่าอดีต คำว่าชื่อไม่มีการผัน tense ค่ะ ข้อที่ 2 คำว่ามาก จะวางหน้า adjective ไม่ได้วางข้างหลังนะคะ ยกตัวอย่างคำว่าร้อนมาก ร้อนภาษาจีนพูดว่าเร่อมากภาษาจีนพูดว่าเหิน เราไม่สามารถพูดว่าเร่อเหินร้อนมากแบบนี้ได้นะคะ แต่เราจะพูดว่าเหินเร่อร้อนมาก ต้องเอาคำว่ามากมาไว้หน้า adjective ค่ะ เรามาฝึกไปพร้อมๆกันนะคะ ถ้าอยากจะพูดว่าสวยมาก ภาษาจีนพูดว่ายังไง สวย ภาษาจีนพูดว่า漂亮มาก ภาษาจีนพูดว่าเหิน เพื่อนๆว่าใช่เพียวเลี่ยงเหินไหมคะ ไม่ใช่นะคะ แต่จะต้องพูดว่าเหินเพียวเหลี่ยงสวยมาก ลองฝึกอีกสักคำค่ะ ถ้าอยากจะพูดว่าแพงมาก ภาษาจีนพูดว่ายังไงคะ แพง ภาษาจีนพูดว่า กุ้ย มาก ภาษาจีนพูดว่า เหิน เราจะพูดว่าแพงมาก ภาษาจีนต้องพูดว่า เหินกุ้ย ถูกต้องแล้วค่ะ ข้อที่ 3 ถ้าเราอยากจะพูดถึงช่วงเวลา เวลาจะต้องวางไว้ข้างหน้า หรือข้างหลังประธานเท่านั้น จะไม่วางไว้ท้ายประโยคแบบภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษนะคะ ตัวอย่างเช่น ฉันไปประเทศจีนพรุ่งนี้ ถ้าแปลเป็นภาษาจีนตรงตัวเนี่ย我去中国明天เอาคำว่าหมิงเทียนที่แปลว่าพรุ่งนี้มาไว้ท้ายประโยคแบบนี้ ผิดนะคะ ประโยคที่ถูกต้องก็คือ明天我去中国หรือว่า我明天去中国เห็นไหมคะ明天ที่แปลว่าพรุ่งนี้จะวางไว้ข้างหน้า我ที่เป็นประธาน หรือว่าวางไว้ข้างหลัง我ที่เป็นประธานค่ะ ใครที่กำลังกังวลเกี่ยวกับไวยากรณ์จีน และก็คิดว่าภาษาจีนมันยากสำหรับเรามากๆ ติดตาม YouTube ภาษาจีนติดปีกของเหล่าซือส้มเอาไว้เลยนะคะ สัญญาเลยว่าปี 2023 นี้จะมาทำคลิปดีๆ ให้เพื่อนๆได้มีความรู้เกี่ยวกับภาษาจีนแบบติดปีกกันรัวๆเลย ส่วนใครที่อยากเรียนภาษาจีนกับเหล่าซือส้มนะคะ แอดไลน์ @chinesetidpeek สอบถามโปรโมชั่นที่แอดมินได้เลยค่ะ ก่อนจากกันไปถ้าใครยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก็อย่าลืมกดให้เหล่าซือส้มด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ 再见。